สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องเวฟนะคะ พาเพื่อนๆมาชมสวนผักข้างบ้านค่ะ ต้นขึ้นช่ายนะคะ กำลังงามเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศนะคะ ดกมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นอีกพันธุ์หนึ่งลูกเล็ก กำลังมีลูก อันนี้เป็นมะระขี้นก อันนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกนะคะ เขากำลัง มีลูกเยอะเลยค่ะ อันนี้ลูกใหญ่แล้ว เก็บได้แล้ว นี่ค่ะ พอปลูก ไปสักพักหนึ่งเราก็จะเก็บกินไม่ทันนะคะ เพราะว่าเขาจะดกมาก อันนี้ก็มี2ลูก อันนี้เป็น น้ำดอกไม้สีทองนะคะ เราก็ห่อไว้ กันแมลง ดกมากเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นมะนาว อันนี้เป็นกระหล่ำดอกนะคะ แต่เขาไม่ยอมมีดอกค่ะ เราก็ปลูกไว้กับ ป่ากล้วยนะคะ ไม่มีดอกเลยค่ะ ไม่รู้เพราะอะไร อันนี้เป็นต้นข่านะคะ ที่เราเพาะเอาไว้ปลูกช่วง หน้าฝนนะคะ ส่วนที่ขายเราขายไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือเรา เอาไว้ปลูกเองค่ะ ค่ะก็เป็นพืชผักสวนครัวข้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็ได้มะระขี้นก2ลูก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แม่น้องเวฟด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ